มีอะไรเพิ่มเติมอาจจะแจ้งให้ศาลทราบทีหลัง ก็ขอมาฟังเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการหาข้อเท็จจริง เพราะว่าผมส่งคำร้องพร้อมข้อเท็จจริงเข้ามาให้ศาลเยอะมาก วันนี้ศาลท่านจะมีคำสั่งอะไรเพิ่มเติมก็ต้องรอดูฟังคำสั่งศาลอีกทีหนึ่ง
วันนี้วันนี้ได้ข่าวว่าท่านมีเอกสารมาเสนอต่อศาลเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ เอ่อต้องรอฟังคำสั่งศาลกันครับว่าท่านจะรับอะไรเพิ่มเติมไหม
อ๋อแต่แต่
เดี๋ยวเราไปทำอะไรเกิน เกินเลยไปแล้วมันไม่ดี เพราะศาลท่านมีอำนาจในการที่จะ เอาข้อเท็จจริง หาข้อเท็จจริงเองอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะมีอยู่แล้วก่อนที่ที่เราจะมี
ครับ
แล้วก็ ถ้าเกิดท่านอาจจะถามเราว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมเราจะได้
ครับ
พร้อมที่จะยืนยันให้ท่าน
อ๋อ
นะครับ
ก็เตรียมมาเตรียมมาเยอะไหมครับวันนี้
ก็เตรียมมาพอสมควร นะครับ มีความพร้อมแล้วว่า ข้อเท็จจริงกับข้อ กฎหมายที่เรายื่นให้ศาลเนี่ยทั้งหมดมีอะไรเป็นหลักฐาน เพิ่มเติมขึ้นมาจากที่เคยเขียนไว้
ครับ
ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมา ก็ ถ้าศาลท่านถามนะครับ ถึงจะถึงจะถึงจะพูดได้
ท่านท่านไม่สามารถยื่นคำร้องเข้าไปก่อนได้
เอ่อคำ เราเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเรามาส่งคำ
อ๋อ
เอ่อรายละเอียดที่เราร้องไว้เป็นรายละเอียดที่จะไต่สวนนะครับ
ครับ
วันนี้ศาลท่านให้ ให้ผมเป็นคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
แต่ว่าผมขออนุญาตว่ามาฟังในฐานะที่เป็นอดีตผู้ร้องเรื่องนี้
ครับ
แล้วศาลท่านเอาสำนวนผมเนี่ยไปให้ทุกท่าน ทั้งตำรวจโจทก์จำเลยเขาไปแก้กันวันนี้มา
อ่า
เราก็อยากจะฟังว่าเขาเขาแก้อะไรกันมา ถ้ามันไม่ตรงบางทีเราจะได้ทำบันทึกใส่ศาลให้ศาลท่านทราบ แต่ท่านท่านคงจะอ่านได้หมดแล้วนะครับ ศาลท่านปรมาจารย์นะ วันนี้ได้ได้ได้เข้ามาทำการศึกษาด้วย ว่าคดีนี้คดีประวัติศาสตร์ แล้วก็มันไม่ใช่เป็นคดีการเมือง แต่ว่าเป็นคดีของความ การที่ทำให้ กฎหมายกระบวนการยุติธรรมให้เป็นระบบ เข้าสู่ระบบให้มันถูกต้อง บ้านเมืองจะได้มีขื่อมีแปรที่คนเขาไม่ได้มาดูถูกเราครับ
ครับ ส่วนกรณีที่คุณวิญญัติชาติมนตรีทนายความของคุณทักษิณชินวัตรเขา ขอขยายระยะเวลายื่นเอกสารถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ท่านมีความเห็นอย่างไร
เอ่อของอันนี้เป็นสิทธิ์ของ ของเอ่อคุณทักษิณนะ
ครับ
เพราะว่า วันวันก่อนที่ผมมารับคำสั่งศาลเนี่ย
ครับ
ผมได้รับคำสั่งคนเดียวกระบวนพิจารณา
ครับ
แล้วก็ ศาลคงจะมีหมายออกไปนะครับ ให้ออกมาแล้วคงจะเขียนไว้ชัดเจนว่า ณแต่วันที่คุณทักษิณได้รับหมาย ก็ให้ทำเรื่องสามสิบวัน
ครับ
แต่นี้หมายที่ศาลไปติดเนี่ย ไป ไปติดที่บ้านคุณทักษิณเนี่ย มันอาจจะล่าช้ากว่ากำหนดนิดหนึ่งเขาก็นับวันที่เขาได้รับหมาย เมื่อรับจากวันที่ได้ทราบคำสั่งศาลแล้ว
ครับ
เขาก็เลยใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้อันนี้ศาลต้องให้ความเป็นธรรมก็ต้องให้เขา
ครับ
อันนี้แล้วก็โดยหลักแล้วเนี่ยศาลอาญาเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมกับจำเลยมาก นะครับอันนี้ก็อันนี้เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรผิดปกติหรือว่าอะไรทั้งสิ้น นะครับ ครับ
คาดว่าวันนี้ถ้าเกิดคู่ความทั้งสองฝ่ายเนี่ยนัดพร้อมกันศาลจะใช้เวลาประมาณกี่วันก่อนจะมีคำสั่งหรือว่านัดฟังคำพิพากษาครับ
อันนี้ไม่ไม่ทราบเป็นดุลพินิจศาลแล้วก็ ศาลท่านอาจจะคือคดีนี้มันไม่ใช่คดีเริ่มต้นใหม่นะ มันแค่พิจารณาว่าการบังคับคดีที่ศาลได้ออกคำสั่งบังคับคดีไปที่สุดแล้วเนี่ย ตามวิอาญาของเอ่อกฎหมายวิอาญาที่ศาลได้มีคำสั่งตัดสินไปแล้วสามคดีเนี่ย มีการจำคุกตามหมายศาลจริงไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันแค่หาความจริงว่ามีการจำคุกจริงไหม ไม่ต้องไปรื้อคดีอะไรใหม่เลย
ครับ
ไปหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมท่านเองเพลินท่านให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องตามคำร้องของผมที่ยื่นออกไปเนี่ยชี้แจงมา
ครับ
ท่านก็จะพิจารณาว่าจริงไม่จริงเดี๋ยวตอนนี้ก็ท่านให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย นะครับ
อย่างที่เมื่อวานนี้แพทยสภาก็มีมติยืนยันว่าจะลงโทษแพทย์ทั้งสามคนจะมีส่วนเชื่อมโยงเกี่ยวข้องมาถึงผลของคดีนี้บ้างไหมฮะ
ทุกเรื่องเชื่อมโยงกันหมดนะครับแต่ว่าไม่ได้เจาะจงว่าที่แพทยสภามีมติแล้วเนี่ย ศาลจะเอามาตัดสินเลยทีเดียว ทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบ เพราะว่า ศาลจะดูหลักกฎหมายว่าที่ศาลสั่งไปแล้วเนี่ยโดยหลักกฎหมายเนี่ยตามวิอาญา แล้วตอนนี้ทำไปตามกฎหมายวิอาญา ที่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญให้อำนาจศาลในการพิจารณาคดีนี้โดยวิอาญาเท่านั้น หรือวิแพ่งเท่านั้น กฎหมายที่ทางราชทัณฑ์เอามาใช้ก็คือกฎหมายในการดำเนินการส่งตัวนักโทษไปเนี่ยของราชทัณฑ์เนี่ย เขาไม่ได้ห้ามแต่ว่าคุณมันอยู่ภายใต้บังคับของวิอาญา ในกฎหมายของราชทัณฑ์เองด้วยที่เขียนไว้ในมาตราหกเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาเขาจะแก้มาเนี่ยเขาต้องเขียนให้ถูกต้อง แล้วก็ต้องอธิบายให้ศาลฟังได้ว่าเขาใช้กฎหมายฉบับเดียวโดยที่ตัดอำนาจศาลเพราะอะไร
อ่า
ตอนนี้ศาลก็จะเป็นคนพิจารณาอีกทีนึง
จะมีประเด็นที่ว่าศาลจะพิจารณาถึงว่าคุณทักษิณได้การ รับโทษตามคำพิพากษาด้วยหรือไม่
ทุกอย่างนะครับตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยให้จำคุกหนึ่งปีจากคำที่ได้ถวายฎีกาแล้ว มีพระบรมราชโองการให้จำคุกหนึ่งปีนะครับไอ้หนึ่งปีเนี่ยได้จำคุกจริงไหม ตอนนี้ศาลท่านจะพิจารณาในขอบเขตตรงนี้เอง อย่างอื่นท่านคงไม่ไปพิจารณาเลยมากมายเพียงจะอาจจะเขียน ถ้าจากประสบการณ์ผมนะท่านอาจจะเขียนว่าเอ่ออะไรที่ไม่ต้องไปแก้ไขให้ถูกต้องเช่นกฎหมายเนี่ยใช้บังคับไม่ครบอะไรก็ท่านก็อาจจะเขียนใส่ ส่วนที่ไปเกี่ยวข้องก็คือฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องไปแก้ฝ่ายบริหารที่ก็ไปก้าวล่วงในอำนาจศาลเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง ว่าการทำงานเนี่ยไม่ครบถ้วนกระบวนการยังไง ส่วนคุณทักษิณเนี่ย จำคุกจริงไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวศาลก็จะได้พิจารณาตามพยานหลักฐานจริง แล้วคุณทักษิณเขาก็มีสิทธิ์ต่อสู้ได้เต็มที่ ว่าเขา มีทั้งเวชระเบียงมีทั้งใบเสร็จใบอะไรเนี่ยเขาก็มายืนยันกับศาลได้ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะแต่ถ้าไม่จริงขึ้นมาตอนนี้จะโทษหนักไปอีก ครับ
คาดว่าศาลฎีกาจะมีคำสั่ง ให้ไต่สวนในวันต่อไปไหม
โอ้อันนี้ไม่ทราบครับอันนี้เป็นอำนาจศาลวันนี้ผมมาเนี่ยแค่ มาฟัง คงจะให้อะไรมากกว่านั้นไม่ได้เพราะว่าศาลยังห้ามผมไม่ให้เปิดเผย ไอ้คำร้องผมเลยเพราะในคำร้องผมเนี่ยผมพูดอะไรไม่ได้เพียงแต่ว่าที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยคือ เรามาคุยกันก่อนที่จะไปฟังศาลจะพิจารณาคดีเนี่ย นี่เราก็เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นมาอาจจะมีอะไรคำสั่งเพิ่มเติมจะเป็นกระบวนการพิจารณาก็ ท่านจะแถลงเป็นข่าวนะครับผมก็เพียงแต่ว่ามาดูเตรียมความพร้อมไว้ให้ถ้าเกิด คำร้องผมเนี่ย มันมีอะไรที่เพิ่มเติมได้ผมก็จะเพิ่มเติมให้เท่านั้นเอง
คดีนี้สังคมก็จับตาแล้วก็มีความรู้สึกร่วมมากๆเลย มีอะไรอยากสื่อสารไปถึงประชาชนที่กำลังเฝ้าคอยคดีนี้ไหมครับ
ไม่มีอะไรฮะศาลกำลังพิจารณาหาความจริงเท่านั้นเอง ท่านให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ท่านพอหลังจากที่รับคดีผมรับศาลเป็นผู้เท่ากับเป็นผู้ เป็นผู้เสียหายเองเอางี้ดีกว่าศาลก็สั่งให้ทุกฝ่ายเป็นคนชี้แจง เพื่อให้ทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตัวเองด้วยว่าคุณ ตั้งแต่อัยการปปชเขามีเรื่องร้องเรียนอะไรไหมเออเป็นโจทย์ แล้วคุณได้ติดตามไหมตามประมวลกฎหมายเอ่อนำนักโทษมาให้ศาลตัดสินแล้วเนี่ย นักโทษไม่ได้จำคุกจริงไหมอะไรเนี่ยเขาก็ต้องชี้แจงกันมา แล้วส่วนทางราชทัณฑ์เนี่ยทำหน้าที่ในการบริหารโทษ ทำถูกต้องไหม ส่วนแพทย์ก็คือมีหน้าที่ให้ความเห็นในการรักษาแพทย์เนี่ยจริงไหมปวดจริงไหม ไปนอนโรงพยาบาลถึงร้อยแปดสิบกว่าวันเนี่ยแปดสิบวันเนี่ยแปดสิบเอ็ดวันเนี่ย มันป่วยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ ก็ให้ให้ชี้แจงมาแล้วพร้อมมาดักพยายามหลักฐานอะ ตอนนี้ใครจะไปชี้แจงจริงไม่จริงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวศาลท่านซักไซ้ไล่เรียงเพราะมันเป็นการไม่ได้กล่าวหานะครับศาลท่านให้ชี้แจงแล้วท่านมีอำนาจในการที่จะ ไปเชิญบุคคลที่สาม ใครก็ได้ที่ผู้เชี่ยวชาญมาชี้แจงเพิ่มเติม หรืออาจเป็นผู้รู้มากกว่าพวกนี้นี่ทั้งหมดเนี่ย ศาลก็มีสิทธิ์จะทำอยู่แล้ว นะครับอันนี้อันนี้เป็นศาลไต่สวนเป็นเป็นกฎหมายเฉพาะ ตามประกอบเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญประกอบครับ
ขออนุญาตอธิบายเสริมได้ไหมครับ คือคือว่าขั้นตอนนี้เนี่ยคือขั้นตอนการบังคับคดีอย่างอย่างที่ท่านชัยได้ได้กล่าวแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยมีบางฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าการบังคับคดีเนี่ยเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์แต่เพียงฝ่ายเดียว อันนี้เป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะครับเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารเขาพยายามอธิบายว่างานนี้ศาลไม่เกี่ยว มันจบสิ้นแล้ว อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ มันเป็นการ บังคับคดีเนี่ยมันจะมีคาบเกี่ยวระหว่าง กรมราชทัณฑ์นะครับเรือนจำแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งคือศาลก็ยังมีอำนาจอยู่นะครับก็ต้องคอยมอนิเตอร์หรือติดตามว่าการบังคับคดีเนี่ยทำได้ถูกต้องหรือเปล่าซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเมื่อมีคุณชาญชัยเนี่ยนะครับพบเห็นว่ายังไม่มีการบังคับคดีอย่างถูกต้องจึงมาร้องตามข้อบังคับที่หกสิบสองนะครับของข้อบังคับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่าบุคคลใดที่พบเห็นว่ามีการกระทำผิดระหว่างบังคับคดีเนี่ยสามารถมาร้องต่อศาลได้นะครับเพราะฉะนั้น ขอเคลียร์นิดนึงว่าการบังคับคดีไม่ใช่เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์แต่เพียงฝ่ายเดียวศาลเนี่ยนะครับยังมีอำนาจอยู่นะครับคราวนี้เนี่ย เมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาเนี่ยนะครับคืนยี่สิบสองต่อยี่สิบสามสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยทักษิณได้เปลี่ยนสถานที่จากจากเรือนจำไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะครับโดยมี ความเห็นของแพทย์ทั้งที่ราชทัณฑ์และที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยให้อยู่ต่อตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะมีส่วนสำคัญนะครับถ้าองค์คณะท่านจะพิจารณาว่ามีส่วนสำคัญที่จะบอกว่าอันนี้เนี่ยแสดงว่าการบังคับคดียังไม่เกิดขึ้นแม้แต่วันเดียว นะครับอันนี้เนี่ยก็จะ มีผลต่อการพิจารณาว่าการบังคับคดีเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วหรือยังและในส่วนที่สองคืออีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันหลังเนี่ยนะครับการพักโทษนะฮะที่อนุญาตโดย รัฐมนตรียุติธรรมทวีสอดส่องเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถ้ารวมทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับศาลนะฮะโดยองค์คณะเนี่ยพิจารณาเห็นว่ามันไม่ไม่ถูกต้องทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับ ท่านก็อาจจะ มี มีหมายนะครับที่จะบอกว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยอาจจะต้องกลับมาสู่เรือนจำนะครับตามหมายเดิมนะครับตามพระบรมราชโองการเดิมที่ให้จำคุกหนึ่งปีครับ
ครับเดี๋ยวผมให้สัมภาษณ์สรุปอย่างนี้นะครับ คือคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ โจทก์คนเดิม คืออัยการหรือปปช จำเลยเนี่ยก็คนเดิมคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่จะดำเนินการไต่สวนเพื่อบังคับคดี คือมีเหตุกรณีว่าคดีนี้เมื่อศาลมีการพิพากษาให้จำคุกไปแล้วเนี่ย มีการบังคับโทษให้จำคุกจริงหรือไม่ ประเด็นของคดีเนี่ยอยู่แค่ ตรงนี้ ฉะนั้นวันนี้จะมีการไต่สวนหรือไม่เนี่ยก็ดูบุคคลที่ศาลได้ออกคำสั่งให้เรียกคำชี้แจงมานะครับ ก็จะมีราชทัณฑ์มีโรงพยาบาลตำรวจมีปปชมีทักษิณ ฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยต้องส่งเอกสารเข้ามา แล้ววันนี้ตัวบุคคลก็ต้องมา ส่วนทักษิณเนี่ยก็เห็นว่าให้ให้ทนายความมานะครับ ฉะนั้น วันนี้ศาลนัดเนี่ย เป็นสองเรื่อง นัดเพื่อการไต่สวน นะครับแล้วก็นัดพร้อม ฉะนั้นส่วนถ้ามีมีพยานมาแล้วและศาลเห็นควรว่าจะไต่สวนศาลก็จะไต่สวน ส่วนที่ยังไม่มาก็ก็จะเลื่อนไป นะครับประเด็นของคดีอยู่แค่ตรงนี้ ส่วนว่าพบว่า พบว่าการบังคับโทษ ยังไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามกฎหมายและใครเป็นผู้กระทำบ้างอันนั้นศาลอาจจะลง ในรายละเอียดไว้แล้วก็จะไปดำเนินคดีกันอีกส่วนหนึ่งต่างหากนะครับ โอเคนะครับ
คาดว่าจะใช้เวลานานไหม คาดคาดว่าจะใช้ระยะเวลานานไหม
วันนี้วันนี้เท่าที่ดูที่มากันเนี่ยมีเห็นปปชมาแล้วนะ นะครับส่วนทนายของจำเลยก็มาแล้วนะครับของอัยการผมยังไม่เห็น นะครับ
ต้องมาให้ครบ
ถ้ามาเนี่ยผมคิดว่า ศาลกำหนดไว้ว่าว่าเป็นนัดพร้อมกับไต่สวนก็อาจจะมีการไต่สวนบ้างถ้าหากศาลเห็นว่าคำชี้แจงยังมีข้อต้องซักถามนะครับแล้วก็อาจ แล้วก็คงจะมีอีกนัดหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าทักษิณเขาขอเลื่อนไปนะครับผมคิดว่าคดีนี้เนี่ยศาลคงจะทำให้ ให้กระจ่างให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับไม่ให้มีข้อสงสัยแล้วก็ให้ให้เวลากับทุกฝ่ายตามกฎหมายอย่างเต็มที่นะครับ
ขอถามประเด็นนอกเหนือเรื่องศาลหน่อยค่ะ ล่าสุดอย่างเมื่อวานเรื่องแพทยสภามีมติออกมาอย่างเงี้ยค่ะในกลุ่มของพี่นกเขาเองก็คือเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยอย่างเงี้ยมองเรื่องนี้ยังไง
คือในแพทยสภาเนี่ยในส่วนของแพทยสภาถือว่ายุติแล้วนะครับส่วนผู้ที่ได้รับคำสั่งได้รับมติ ก็ไปศาลปกครองได้แต่ว่าสิ่งที่ทางเราจะหารือกันในขณะนี้เนี่ย ประเด็นเรื่องการพักโทษนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการร้อง ไปรวมในคำร้องหลักนะครับหลังจากนี้มันคงเห็นชัดเจนว่ากระบวนการพักโทษก็จะมีปัญหาเพราะว่ามันบ่งชี้ถึงถึงถึงอาการของคุณทักษิณถึงกระบวนการในการรักษาฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องตามไปเนี่ยก็คือ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาการพักโทษก็จะไปดำเนินการอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งทางคปทเองก็จะเคลื่อนเรื่องนี้ต่อหรือว่ายังไง
คปท.ก็คงจะต้องเคลื่อนเรื่องการพักโทษในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยซึ่งเป็นแพทย์ใหญ่เนี่ย ในขณะนี้ก็พบแล้วว่ามติแพทยสภาเนี่ย ได้ได้ได้สั่งพักใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยตำรวจก็ต้องมีมีการบริหารจัดการกับแพทย์ทั้งสองคนนี้ว่าจะดำเนินการยังไงเพราะว่ายังรับราชการอยู่
ที่นกเขาคิดว่าวันนี้ศาลจะนำมติ
นะครับ
ยืนยันของแพทยสภาที่ลงโทษหมอสามคนเข้ามาร่วมรับฟังด้วย ของในส่วนของศาล
คือคือคือ เมื่อศาลศาลใช้ระบบไต่สวนเนี่ยนะครับผมก็เข้าใจว่าศาลคงรวบรวมพยานหลักฐานมาแล้วแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าศาลเห็นว่าอันนี้เป็นเอกสารสำคัญศาลก็อาจจะหมายเรียกให้แพทยสภาเนี่ยส่งเข้ามานะครับ
มีความเป็นไปได้ทั้ง
ส่งได้แต่ไม่มา
ครับ
สองอย่าง
คือ ทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าทุกฝ่ายที่ทำงานในขณะนี้เนี่ยมันมาจากรากปัญหาเดียวกันคือรากการบังคับโทษของคุณทักษิณ ฉะนั้นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มันก็จะถูกเรียกเอกสารมาที่ศาลนะครับ
ค่ะ ในมุมพี่นกเขามองยังไงว่าทุกอย่างมันน่าถ้าในไม่ไม่พูดถึงเรื่องคดีอะค่ะทิศทางมันต้องกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันที่กลับถึงไทยเลยไหมคะแล้วไปเริ่มแบบ
คือ วันนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้ว่ามีการบังคับโทษหรือไม่ นะครับแล้วถ้าบังคับถ้าราชทัณฑ์เขาบอกว่าบังคับโทษไปแล้วบังคับโทษไปแล้วเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ในขณะเดียวกันเนี่ยในขณะนี้มันมีประเด็นปัญหาว่า ประกาศคำสั่งระเบียบข้อบังคับหรือกฎหมายบางเรื่องที่ออกมานั้นเนี่ยมันอยู่ภายใต้บังคับของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือเปล่า เพราะหลักเนี่ยใช้พรบราชทัณฑ์แต่ว่ามาตราหกของพรบราชทัณฑ์นั้นเนี่ยบอกว่าทุกมาตรา ทุกเรื่องที่จะต่อจากนี้เนี่ยต้องอยู่ภายใต้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฉะนั้น ตรงนี้มันจะย้อนกลับไปที่รากนะครับถ้าการบังคับโทษยังไม่เกิดขึ้นก็ต้องมีการบังคับโทษนะครับ
ซึ่งถ้าต้องมีการบังคับโทษมันต้องนำไปสู่กระบวนการไหนบ้างอะคะ
ก็ไม่ถ้าถ้าศาลสั่งว่าการบังคับโทษไม่ถูกต้องก็ต้องเริ่มบังคับโทษเลย ส่วนว่าแต่ละฝ่ายที่ ไม่บังคับโทษให้เป็นไปตามกฎหมายก็ต้องไปว่ากันอีกอีกอีกกรณีหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ทนายครับถ้าเกิดว่าความจริงของคดีนี้มันกระจ่างขึ้นมาเนี่ยจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย
คือ รัฐบาลมีส่วนร่วมนะ รัฐบาลมีส่วนร่วมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
แน่นอน
เพราะว่าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับจะต้องจะต้องมีส่วนในการบังคับคดีจะต้องมีส่วนในการบริหารกระบวนการยุติธรรมด้วยเหมือนกันและต้องรับผิดชอบในกรณีที่เกิดว่ามีการบังคับใช้กฎหมายไม่ถูกต้องหรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันกระเทือนอยู่แล้วในขณะเดียวกัน รัฐมนตรีทุกคนเนี่ย ไม่ว่าตั้งแต่สมัยเศรษฐามาจนถึงแพทองธารเนี่ย ทุกคนเพิกเฉยหมด ในขณะเดียวกันคดีนี้จะเป็นบรรทัดฐาน จะย้อนกลับไปอาจจะย้อนกลับไปถึงกรณีที่มีการพักโทษ ที่ว่าติดสิบปีห้าสิบปีอยู่เรือนจำแค่สามเดือนหกเดือนเก้าเดือนแล้วออกไป จะกระเทือนหมดนะครับ
ค่ะ มันจะนำมาสู่ประเด็นปัจจัยที่ทำให้คปทเองจะยกระดับในการชุมนุมเพื่อเดินหน้าเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
คือตอนนี้คปท.ไม่ต้องยกระดับมั้งรัฐบาลยกระดับไปแล้ว
ครับวันนี้ก็เป็นการนัด ของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับซึ่งเป็นการนัดมาเพื่อที่จะ มาไต่สวนหรือจะดำเนินกระบวนการใดนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูครับ ผมในฐานะที่เป็นทนายความแล้วก็เป็นผู้รับมอบอำนาจนะครับ ของท่านทักษิณชินวัตรก็มาทำหน้าที่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราก็จะดูกันว่า กระบวนการพิจารณาคดีหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับ ศาลท่านจะ กำหนด หรือจะวางแนวทางอย่างไรนะครับก็ผมยังไม่สามารถตอบได้ ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆที่พี่น้องอยากฟังหรืออยากจะถามอะไรเนี่ย ผมขอไว้หลังจากนี้นะครับหลังจากที่ให้เสร็จกระบวนการก่อน เนื่องจากว่าเอ่อเราก็ยังไม่รู้ว่า ข้างในเนี่ยจะมีกระบวนการอย่างไรบ้าง แต่ในฐานะที่เป็นทนายความมาเนี่ยนะครับก็ก็พอคาดเดาได้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ